สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านเรามาดูสูตรเด่นบนกัน เด่นหน่วยบนชนแล้วมา <laughs> กันไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ไม่ได้เขียนไว้แล้ว เด่นหน่วยบน2สูตร เราใช้ หลัก10 1ครั้ง10ล่าง1ครั้ง ร้อยครั้งที่1 1ครั้งบวก3บวก3บวก1คงที่ สูตรที่2เราจะใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หน่วยครั้งที่1 1ครั้ง10ครั้งที่2 2ครั้งบวก3คงที่บวก1บวก1คงที่ ดูกันเลย มาดูกันเลย เราจะบวก กัน โอ้คือพัดลมแท้ลมพัดแท้4บวก6เป็น10ได้8บวก8เป็น18เอา8มาตัวเดียว8 1 4 5เอาผิดนี่ เอาลงยุ่งวัดก่อน <laughs> เอาลงแต่แรกๆเลย นี่ก็ไปที่7 9 6 4บวก6เป็น10บวก7เป็น17 7 0 3 4 0 9บวก6เป็น15 5 8 1 2โอ้ โทรศัพท์คือมืดคือหมัวแท้ <laughs> ทำไมไม่แจ้งเลย4บวก9ได้13 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น0 7บวก9เป็น16 9 2 3 5บวก7เป็น12 12บวก2เป็น14 7 0 1ต่อมาก็คือ9บวก1เป็น10บวก8เป็น18 1 1บวก3เป็น4 4บวก1เป็น5 7บวก7เป็น14บวก9เป็น13 6 9 0มืดใช่ไหม1บวก1เป็น2 1บวก2เป็น3 6 9 0 6บวก8เป็น14บวก9เป็น13อีกบ่3ครั้งเลย6 9 0 1บวก4เป็น5 5บวก9เป็น14 4 5 6 7 8 9 4เป็น7นี่ตัวโอ้4เป็น7 7 8 9 10เป็น0บวก1เป็น1ปากดวงดวง <laughs> บางไว้ก้นมืออีก4บวก3เป็น7บวก0เป็น7เหมือนเดิม7 8 9 0 0บวก3ได้3 3บวก1ได้4 8บวก8เป็น16 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก1ได้1 3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 1 4บวก1เป็น5 3 4 12เท่ากับ12เอา2มาตัวเดียว2บวก3เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9จบแล้วฝั่งนี้ ต่อมาฝั่งนี้ ตัวน้อยขึ้น ปลิว5บวก2เป็น7 7บวก8เป็น15 15บวก3 15แล้ว16 17 18 8บวก1บวก1นะคะ8 9 0 1 3บวก3เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น13 3เดินแต้มเลย4 5 6 3บวก3เป็น7บวก3เป็น10บวก3เป็น13 3 4 5 6เดินแต้มเลยจ้า6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10 0 1 2 3 5บวก5เป็น10 3บวก3เป็น6 6 7 8 9 9บวก1เป็น10 7บวก3ก็เป็น10 0 1 2 3อันนี้เป็น2หรือ3นะ0 3 0 3ด้วยจ้ะโอ้ไปเขียนนะ3บวก2เป็น5 5แล้ว6 7 8เป็น8 9 0 1 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น16 6บวก7เป็น13 4 5 6 2บวก3เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก8เป็น17เดินแต้มเลย8 9 0นี่แหละมันจะไม่ผิดมันจะ <laughs> บวกง่าย5บวก5เป็น10 8บวก3เป็น12 8แล้ว9 10 11เป็น11ตัวนี้เป็น12ได้จังเลย1 2 3 4 3บวก2เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก3เป็น12 2 3 4 5 3บวก2เป็น5 8บวก8เป็น16 1บวก1เป็น2 2 3 4 5บวกลัดนะลูเด้อ <laughs> เอากระเหรียญคือกันแล้วล่ะ <laughs> 4บวก3เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก4เป็น10 10บวก3เป็น13เอาแต่3มา4 5 6เดินเต็มเลยจ้ะ ต่อมา2บวก3เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก7เป็น13 3บวก6เป็น9 9 0 1 2ต่อมา3บวก4เป็น7 7บวก8เป็น15 5บวก7เป็น12 2 3 4 5ชอบตัวไหนก็จัดไปเลย เอาจังซี่ตัวนี้ผิดด้วยจ้ะ หมดเลขผิดเลย ออก97ได้9ตัวเดียวฝั่งนี้ มาเลขออก63ได้3ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้3ต่อมาออก95ฝั่งนี้ได้5ฝั่งนี้ก็ได้5เว็บไม่ได้ ออก03ฝั่งนี้มี3ฝั่งนี้ก็มี3มี0ด้วย <laughs> แถม0มาด้วย ออก26ฝั่งนี้มี6ฝั่งนี้ก็มี6ออก81นี้ก็มี1ฝั่งนี้ก็มี1ออก98ฝั่งนี้มี8หลักหน่วยฝั่งนี้ก็มี8หลักหน่วยแถม9เลย98แล้วมันออกอะไรอีกวันนี้16เนาะ16ฝั่งนี้ก็มี6ฝั่งนี้ก็มี6เข้า ยังไม่หลุดนะคะ แต่เราไปเน้น9งวดที่แล้วอะ91ไม่เอาไปเอา97ต่อมาเลขออก90มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลย90เลย 9 3 3มา 3มา แถม9ด้วย เลขออก 0 4 0มา 4มา ชนที่4 0แถมมาเลย 0 3 3มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็3 0แถมมา 3 6 6ชน 6ชนแต่4หาง 4หางแล้วก็มีตัวชนออกไปมันก็ ไม่เยอะนะคะ อย่างนี้แหละมาออกที่ 4 1 มี1 มี1แถม4ด้วย ต่อมาออกอะไร มันจะออก 6 5 7 5วะ เอาหลัก10ชนกันเด้ เอาหลัก10ดับชนกันเหลือ6กับ7 2ตัวเด้ แต่ชอบ0กับ1ได้หลักหน่วย แต่หลัก10มี7ชนไปที่5 5 2 2 2ตัว มันจะมา อะไร ชอบก็จัดนะคะ ชน5กับ2แต่ชอบ5มากกว่า2นะคะ5 8เหลือเอาหลักหน่วยดับชนกันเหลือ5 8หลัก10เหลือ7กับ6เดี๋ยวว่างๆจะเอาสูตรเลขดับลงให้ดูอยู่ <laughs> สูตรหลัก10ล่างกลัวมัน <laughs> ไม่เอาลงแล้วกลัวมันไม่หยุดกลัวมันไม่นั้นอย่างกับ6งวดที่ออก63นะ โอ้ยมัน ว่ามันดับอยู่6ดับ6อยู่มาจ้อย ดูคำเตือนจ้าคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า